สวัสดีครับทุกๆท่านเลยครับเด้อที่เข้ามาชมช่องพ่อจ่า ณ เมืองเก่า Channel ครับผม มื้อนี้ได้มีโอกาสเดินทางมาทำธุระที่จังหวัดหนองคาย ตัวเมืองหนองคายนะครับ ก็เลยถือโอกาสมาเที่ยวชมตลาดแคมของครับผม แคมของริมฝั่งโขงครับ ที่เห็นอยู่ขณะนี้ก็คือนะครับ แม่น้ำโขงริมฝั่งเมืองหนองคาย วัดท่าหายโศกนะครับเด้อ มองไกลๆพู้นก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 แล้วก็นี่คือนะครับ ด้านหนึ่งของตลาดแคมโขง หรือว่าแคมของ ผมก็จำผิดจำถูกเนาะครับเนาะ ตามภาษาผู้เฒ่าเลยครับเด้อ ที่เข้าไปนั่นก็เป็นกำลังเตรียมครับ เตรียมการเตรียมงานกันอยู่นะครับ มีเสียงเพลงเสียงหยังอยู่ดอก อาจารย์มันเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ก็เลยลดเสียงลง อันนี้ก็คือ อันนี้เขามีชื่อเรียกอยู่ แต่ผมสิเรียกว่านะครับ สกายวอล์ก สกายวอล์กริมโขงเมืองหนองคาย สกายวอล์ก แต่มันมีชื่ออยู่ดอก เดี๋ยวพี่น้องสิเห็นดอกว่ามีชื่อแบบใดเด้อนะครับผม กับบริเวณรอบๆ ถ่ายบริเวณรอบๆ ใกล้กับเวทีนะครับ จะมีเวทีการแสดงของพี่น้องชาวเมืองหนองคาย แล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้าครับ มาค้าขายครับ มาค้ามาขายกันครับผม มื้อนี้ก็มีหัวหน้ามานำผู้หนึ่งครับ กำลังย่างนำหน้าพุ้นล่ะครับผม ส่งเขียวๆ เสื้อขาวๆ แขนยาวพุ้นล่ะ นั่นคือหัวหน้าของพ่อจ่าเด้อครับเด้อ นั่นคือหัวหน้าของพ่อจ่าครับ อันนี้ถ่ายด้านหลังของแม่ค้าพ่อค้าเด้อครับ เด้อ ถ่ายด้านหลังคือยังบ่ได้เข้าไปย่างตรงร่องกลาง ก็คงสิได้หลังจากผ่านสกายวอล์กไปแล้วนี่ก็สิเบิ่งทิวทัศน์ครับผม แล้วก็เป็นการนะครับ ทดสอบเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือครับ ที่ใช้ในการถ่ายทำอยู่ แต่ว่าก็ยังมีการสั่นอยู่ครับพี่น้องเนาะ เอา ถ้าพี่น้องกดติดตามหลายๆ บางเทื่อบางคราวอาจจะได้กล้องที่มีระบบกันสั่น อาจจะเป็นกล้องที่มีราคาในจักหน่อย อันนี้มีชื่ออยู่ครับผม พี่น้องอ่านทันบ่ครับ อ่านทันบ่นะครับผม เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งทางเทิงอยู่ดอกครับ สิพาขึ้นไปเบิ่งทางเทิงอยู่นะครับ ตรงบันไดเหลืองๆ นั่นแหละครับผม ช่วงที่ตะเว็นยังบ่ได้ตกดินนี่ คนก็ยังบ่ทันหลายปานใดเด้อ คนก็ยังบ่ทันหลายปานใดครับ ก็สิย่างขึ้นไปตามแม่กับลูกสองคนนั่นแหละครับผม แม่กับลูกคือมันเป็นแฟนกันก็บ่จัก บ่ได้เบิ่งคักเนาะ เว้าไปโลดจักอะไร <laughs> เป็นบันไดสีเหลืองครับ หมายถึงเขาได้ยินเสียงรองเท้าลาวเหี่ยบุนี่ รองเท้าลาวเหี่ยแล้วก็ โอ๊ย ว่าซั่น จากก็เลยหยุดไป ถ่ายตั้งแต่เท้าของเราขึ้นมา นี่คือบริเวณชั้นแรกเลยครับ บริเวณชั้นแรก เห็นริมโขงทางอันตลาดท่าเสด็จครับผม ท่าเสด็จ แล้วก็เป็นบริเวณตลาดนัดแคมโขง หรือว่าตลาดแคมโขง หรือว่าแคมของก็บ่จักครับผม ถ้าเว้าตามภาษา ดั้งเดิมก็คือของนะครับเรื่องของ แม่น้ำของเพิ่นเอิ้นว่าแต่ปัจจุบันนี้เพิ่นก็พากันเอิ้นเป็นแม่น้ำโขงนะครับเป็นน้ำโขงส่วนหลายเลยล่ะ บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับบรรยากาศยามมื้อแลงมองทางด้านข้างบนสกายวอล์กอันนี้ผมเป็นมีชื่ออยู่ดอกครับแต่ว่าผมจะเอิ้นว่าสกายวอล์กนะครับเด้อสกายวอล์ก สกายวอล์กก็ไปขึ้นเทื่อนึงแล้วอยู่ที่อำเภอ โนนสังครับผมริมแม่น้ำพอง อันนี้ก็มีลูกๆหลานๆครับมาดีดกีตาร์นะครับกีตาร์ร้องเพลงนะครับร้องเพลงเพื่อหาเงินเป็นทุนการศึกษาพ่อจ่าก็บ่ได้หยอดให้เพิ่นนำดอกเนาะนะครับผมก็ย่างไปเรื่อยๆย่างไปเรื่อยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบางครั้งกล้องก็บ่ได้ส่ายเด้อครับเด้อกล้องก็ตรงไปเลยก็มีนะครับผมใส่ กันสั่นแบบใหม่ครับแบบที่ว่าเป็นกันสั่นที่ ราคาถูกๆครับผมแต่ว่ามันก็ยังสั่นอยู่ดอกเนาะครับผมเพราะว่ากล้องเป็นกล้องรุ่นเก่าเป็นกล้องรุ่นเก่ากล้องนิคอนรุ่นเก่า นะครับ ที่ซื้อมาโดนแล้วมันมีอัดวิดีโอได้พร้อมนะก็เลยเอามาใส่ลองเบิ่งภาพก็บ่ค่อยชัดปานใดลางเทื่อมันก็ คล้ายๆมันก็สิเบลอไปนิดนึงนะครับเบลอนิดนึงก็มีนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเด้อนี่คือบรรยากาศครับผมบรรยากาศ ริมฝั่งแม่น้ำโขงเมืองหนองคายจากท่า วัด หายโศกครับย่างเรื่อยๆค่ะที่มาถึงท่าเสด็จแต่ว่าผมบ่ไปถึงท่าเสด็จครับผมเป็นหยังล่ะวะติเมื่อยก่อนครับย่างบ่ทันหัวหน้าเพิ่นจักหัวหน้าเพิ่นไปทางใดบ่หรือก็ได้ ก็สิมี สิ่งของมาขายครับผมวันเสาร์เด้อครับเด้อวันเสาร์ครับลืมบอกวันเวลาวันเสาร์ยามมื้อแลงนะครับวันเสาร์ทุกๆท่านอยากที่มาเมืองหนองคายหรือว่าพี่น้องต่างอำเภอหรือว่าพี่น้องต่างจังหวัด ต่างจังหวัดที่เข้าชมคลิปของพ่อจ่าอยากจะมา ชมเที่ยวชมเมืองหนองคายยามมื้อแลงครับผมมีอาหารการกินครบ ทางเทศบาลเมืองหนองคายครับจัดสถานที่เอาไว้ให้นั่งมีโต๊ะเก้าอี้ไว้บริการฟรีครับบ่ได้เสียเงินเสียเงินแต่เฉพาะอาหารเครื่องดื่มด้วยครับเด้ออาหารหรือว่าเครื่องดื่มครับแล้วก็มีการแสดงของ ศิลปินชาวบ้านแล้วก็สิมีนางหลอกนางรำครับนางหลอกนางรำนี่รวมอายุกันแล้วผมว่าเป็นหมื่นปี <laughs> เป็นหยังคือวางสันติโอ้อายุหลายครับผมโอ้มันเต้นดีจ้ะเต้นเข้าจังหวะกันได้ดีเพราะมันซ้อมกันมาแล้ว ตามบริเวณศาลาต่างๆครับที่ผ่านไปตามที่เห็นอยู่ขณะนี้ก็เป็นศาลาต่างๆนะครับและเป็นถ้าบ่มีตลาดนัดก็สิมีคนมานั่งพักผ่อนแต่เมื่อตลาดนัดปั๊บทางหมอนวดต่างๆก็มาจองหมอนวดจาก ชมรมต่างๆนี่เขามาจองสถานที่เพื่อบริการนวดแผนไทยนะครับผมก็บ่กล้าถ่ายเพิ่นดอกแต่ผมเห็นอยู่ผมย้านผมว่าให้ไม่รู้มาถ่ายทำไมบัดสิว่าอีกแล้วเนาะก็เลยให้เกียรติเพิ่นก็เลยบ่ถ่ายเพียงแต่ว่าเป็นศาลาต่างๆนี่สิมี มีอันหมอนวดครับ มาคอยบริการ ถ้าท่านย่างเมื่อยแล้ว โอ้ย นวดแข้งนวดขากันนะ นวดตนนวดโต นวดฝ่าเท้าจั่งซี้ก็มีเด้อครับเด้อ บ้านเฮาเอิ้นว่านวดฝ่าตีน <laughs> พี่น้องทางฝั่ง สปป. ลาวก็สิว่านวดฝ่าตีนคือกันแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่เขามาเข้าชม ถ้าพี่น้องทาง สปป. ลาวเข้ามาชมคลิปของพ่อจ่า ณ เมืองเก่า CHANNEL แล้วก็บอกต่อๆ กันไปนะครับเด้อ อีโตนลาวผู้เฒ่าเฮ็ดคลิปครับผม มันก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ อยู่ซื่อก็ได้อยู่ดอก แต่ว่ามันน่ะบ่มักอยู่ซื่อครับผม เฮ็ดไป เขาเจ้าก็เห็นอยู่ อันมื้อเอากล้องไปถ่ายเด็กน้อยท้วง เบ้อ กล้อง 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 ตากล้อง ว่าซั่น โอ้ย ดีใจซั่น เด็กน้อยเอิ้นว่าตากล้องไหม ดีใจคือหยังนี่ <laughs> เด็กน้อยสามคนมันท้วง มันกำลังถ่ายไปอยู่นะครับ เออ ตากล้อง ตากล้อง ว่าซั่น ดีใจนำเขา นี่ครับผม คือบ่ได้ส่ายกล้อง บางครั้งก็ส่าย บางครั้งก็ไม่ส่ายครับผม ก็มีร้านค้าร้านขาย ย่างนำก้นหัวหน้าไปนะครับผม หัวหน้าผมย่างออกนำหน้าเรื่อยไล่อยู่นะครับ เอ้ย แต่มันเราย่างทางเบิ่งทางหลัง แต่มันคือแม่ป้าให้ขาดให้เนาะ หัวหน้าพ่อจ่านี่เนาะ ครับผม ไปนำเพิ่นล่ะครับผม เพิ่นขับรถให้ ครับ พอแต่ย่างไปให้เพิ่นย่างนำหน้าเบิ่งหั้นเบิ่งนี่ คือระดับกล้องผมยัง คือผมเป็นการทดสอบนำเลยครับ ระดับกล้องนี่ก็ยังค่อนข้างที่จะ จั่งใดล่ะ ที่เอิ้นว่าแหงนขึ้นเทิงฟ้าโพดครับผม แหงนขึ้นเทิงฟ้าโพด นะ เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มถ่ายเป็นครั้งแรก เพิ่งเริ่มถ่ายเป็นครั้งแรกครับผม ก็มีคนยังบ่ทันหลายครับผม แต่ว่าตอน มันสิมี EP 2 อยู่เด้อครับเด้อ นี่คือ EP แรก มี EP 2 ครับ ตอนหัวค่ำนี่คนเบ้ย หลายไฮ่หลายขาด ไปย่างตรงร่องกลางระหว่างร้านค้านะครับผม ย่างก็สิบ่ได้ คนแหย่กันไป ไหลกันไป แม้ในช่วงหัวค่ำนี่ ยังคนพ่อค้าแม่ขายก็ยังตั้งร้านค้าบ่ทันได้แล้วเสร็จดอก แต่ก็พอได้ย่างไปอยู่ แต่ผมสิในตอน EP 2 นี่สิมีย่างอยู่ คือย่างกลับ ว่าง่ายๆ ย่างกลับถ่ายไปนำ แล้วก็ไปถ่ายบริเวณวัดหายโศกนำนะครับ พี่น้องชมไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วชมไปเรื่อยๆ นะครับ ชมไปเรื่อย ชมบรรยากาศไปนำครับ อาจจะมีเสียง แต่ว่าผมลดเสียงลงแล้วล่ะ เพราะว่ามันอาจจะมีเสียงดังโพดเนาะนะครับผม เอาครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ ไปเรื่อย นี่เป็นบรรยากาศ เป็นการทดสอบไม้ถ่ายรูปนำ บ่แม่นถ่ายรูปดอก มันเป็นลักษณะใด ว่าเขาเอิ้นว่าหยังก็บ่จักบ่นี่ กันสั่นว่าซั่น กันสั่น แต่ว่ามันเป็นกันสั่นราคาถูก บ่ถึง 300 ครับ ที่ซื้อมา ก็เลยมาทำการทดสอบ แต่ว่ามุมกล้องอาจสิแหงนขึ้นจักหน่อยเนาะ ตามภาษาบ้านเฮาเนาะ แหงนขึ้นจักหน่อยหนึ่งนะครับ คือยกขึ้น ผมยกขึ้นหลายโพดครับ ผมยกขึ้นหลายโพด เห็นเงาอยู่ครับ เห็นเงาอยู่เมื่อกี้นี่ เอา ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างครับ สินค้าต่างๆ พวกทุก ข้าวปลาอาหาร เสื้อผ้ากางเกง หรือว่าของเล่นครับ ของเล่น ช่วงหน้าหนาวนี่ก็มีเสื้อกันหนาวแน่ หมวกกันหนาว หมวกไหมพอกไหมพรมเต็มครับผม ผู้ใดต้องการที่มาเมืองหนองคายมาเที่ยวชมนะครับ ยามมื้อแลงตลาดแคมของเด้อครับเด้อ ตลาดแคมของ เอิ้นชื่อว่าตลาดแคมของซะเนาะ มันที่ดีที่สุดล่ะ เพราะว่าอันคนหนองคายนะครับ แถบริมฝั่งแม่น้ำโขงสิเอิ้นแม่น้ำโขงว่าของ แม่น้ำของ มันเลยว่าตลาด ผมเลยเอิ้นว่าตลาดแคมของครับ ใน EP 2 สิมี ผมถ่ายไฟที่มันประดับประดาเป็นตัวอักษรอยู่ดอกครับผม อ่านแล้วเขียนได้อ่านให้ถูกต้องเนาะ กำลังแต่งตกแต่งร้าน ร้านหมอนวดก็อยู่ตรงศาลา ศาลานะครับผม ศาลา อันนี้จะไปจนกระทั่งถึงนะครับผม ถึงท่าเสด็จ ตอนนี้ก็มีรูปปั้นปลาต่างๆ ครับ ที่อยู่ในแม่น้ำโขงครับผม มีชื่ออยู่นะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายชื่อมาให้เบิ่ง ลางอันก็มี ลางอันก็ถ่ายอยู่ ลางอันก็บ่ได้ถ่าย ก็มาฮอดแค่นี้แหละครับผม ก็คือสิเมื่อย หัวหน้าผมก็คือสิเมื่อย แต่ผมก็เมื่อยคือกันล่ะ ย่างมาไกลเติบแล้วเนาะ นะครับผม เอาเป็นว่าผมก็สิให้พี่น้องได้ฟังนะครับ เสียงทางด้านในครับผม เสียงดนตรีก็คือสิบ่มีดอก เพราะว่ามันเฮ็ดยามใดปั๊บมันก็มีขึ้นคำว่าลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์อยู่ ก็เลยพากย์เอาซะ คันสิพากย์ไปนำนะครับผม มันก็กล้องตัวนี้บ่มีหม่องเสียบไมค์ บ่ได้ใช้กล้องโทรศัพท์ ถ้าใช้กล้องโทรศัพท์นี่มันสิมีแนวเสียบไมค์อยู่ ก็สิพากย์ไปได้อยู่ อันนี้ก็ค่อน